บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีเงินเข้าทั้งหมดสองกลุ่มค่ะรับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มนี้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทและที่สำคัญค่ะธกสจ่ายเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรแล้วในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารการรับเงินของคุณผู้ชมในกลุ่มนี้หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาในวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ยังคงจ่ายเงินเยียวยาในรอบนี้ให้กับกลุ่มประกันสังคมนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบค่ะโดยทางสำนักงานประกันสังคมนะคะจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้กับผู้ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นการช่วยเหลือในมาตรการเยียวยาให้กับพี่น้องผู้ประกอบอาชีพอิสระคนทำงานกลางคืนในกิจการสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของทางภาครัฐค่ะโดยกระทรวงแรงงานจะจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระรายละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนให้กับผู้ประกันตนที่มีสัญชาติไทยที่ทำงานในกิจการบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะนั่นเองค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะยังไม่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบให้ท่านรีบสมัครแล้วก็ชำระเงินภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะและต้องเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าว่าทำงานในสถานบันเทิงกลางคืนนั้นจริงๆโดยทางสำนักงานประกันสังคมจะเริ่มโอนเงินรอบแรกให้กับผู้ประกันตนนะคะผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งวันนี้เจ็ดมกราคมเงินเข้าบัญชีไปแล้วค่ะหลายๆท่านนะคะยังไงก็ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะการโอนเงินได้แล้วค่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะวันนี้ก็มีการโอนเงินด้วยเช่นกันยินดีด้วยนะคะกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารางวดที่สามค่ะคุณผู้ชมโดยธกสนัดโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรไปแล้วนะคะหลายคนได้รับการโอนเงินแล้วนะคะทั้งคนกรีดแล้วก็เจ้าของสวนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งความคืบหน้าในการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราหลังเคาะส่วนต่างงวดที่สามแล้วนะคะนายสุนทรรักลงกรรมการการยางแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กลุ่มสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางว่าด้วยการโอนเงินส่วนต่างโครงการประกันรายได้งวดที่สามจะมีการโอนในวันที่เจ็ดมกราคมนี้แล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเลยค่ะและฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับเกษตรกรที่รับเงินส่วนต่างในงวดที่หนึ่งและงวดที่สองนั่นก็คือเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาชาวสวนยางท่านใด ทั้งบัตรสีชมพูนะคะ แล้วก็ทั้งบัตรสีเขียวเลย ยังไม่ได้รับการโอนเงินให้ท่านติดต่อกยทแล้วก็ธกสอย่างเร่งด่วนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ทั้งกลุ่มอาชีพอิสระทั้งพี่น้องเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกยางพารา หรือว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราในโครงการประกันรายได้ ตอนนี้เงินถูกโอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร พี่น้องประชาชนกลุ่มอาชีพอิสระแล้วค่ะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดี เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ